ตาเอ๋ มายังไงแล้วโหนอนจุแกกองตูดหมดแล้วชิบหายไม่ต้องแดกแล้ว
ไปกี่โมงแม่
โอ้ยนัดกี่โมง
ชนะบ่ายโมง
นัดกี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายโมง 20
ไม่ต้องแดก อยากกินอะไรบอกเลย
หูฉลาม
หูฉลามเดี๋ยวไปแดกข้างนอก แม่ชอบใครผัวเป็นผัวพ่อ
ต่อไม่ได้เดี๋ยว
โอ้ย
แฟนไม่เคยมีเป็นไงล่ะ
แฟนไม่เคยมี
แต่ผัวนี่เหรอ
แต่ตอนนี้มีผัวก็แหละ
อ๋อแม่ขายของแต่สาวเลยเหรอครับ
ไม่สาวลูกมีผัวแล้ว
อายุเท่าไหร่เริ่มขายของอ่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้
แล้วมีผัวอายุเท่าไหร่
แม่มีผัวอายุ18อุ้ยเขาจ่ายแม่
คิดละเท่าไหร่
คิดมา200
ทุกอย่างดู modern หมดเลยนะแม่ยกเว้นอีนี่
ทำไมวะลูก มันยังไม่มีตังค์นะสิลูก
แต่ถ้ามีสปอนเข้า
ถ้ามีสปอนแม่ก็ยินดีด้วย
เหรอ
ปีใต้
จะมีได้เหรอ
อยู่ใต้ทุ่น
โอ้ย ไปเรื่อยอ่ะไม่ส่งเนี่ยไปเรื่อยเลยอ่ะ
ใต้ทุ่นจะได้
ไม่ได้ผงชูรสเลยอ่ะ
ชูรสอยู่ยังไม่ได้เอามาลูก
ใส่ไหมใส่ไหม
ใส่ที่ลูกขาดได้เหรอขาดได้เหรอ
ชิมก่อนให้ชิมก่อน ใช่ไหม
น้ำหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ตาลหน่อย
น้ำตาลอีกเหรอ
ใช่
เยอะไปป่ะ
ไม่เยอะ
หมอตัดขาป่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหมอเยอะแยะตอนนี้ ปวดหัวไหม
ขอเป็นรายการแรกใช่ไหมนี่เป็นรายการแรกเหรอแม่
ใช่รายการแรก
และขอเป็นรายการสุดท้ายนะครับ
ก็ดีกูจะได้ไม่เหนื่อย ถ้าไม่มากูไม่เหนื่อย วันนี้มึงมากูไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
แม่รับพี่บอยเป็นลูกกี่คนได้ป่ะ
ได้จำได้นะบอยมันจะไม่มาดิมันเข็ดเที่ยวนี้
ปลาอร่อยมากแม่
อร่อยไหม
ปลามันสดมากทำไมมันเพราะอะไร สดเลยเหรอๆนี่ปลาอ๋อนี่ไม่ได้ปลาเลี้ยงเหรอ
เขาตกมาใหม่ๆแต่ไม่รู้ตกที่ไหนมา
เอา พูดไปเรื่อย ชื่อจริงชื่อนางสาวบุญส่งเหรอคะ
บุญส่งชื่อเล่นส่งสีมณีเด้งส่งสีมณีเด้งดึง
ส่งสี เก่งนะแต่อันนี้ชื่ออันนี้เรียกว่าอะไร
ไหนอะแคทชูไง FC ทุกคนนะลูกนะแม่ขอร้องนะลูก ขอให้ติดตามบอยหน่อยลูกบอยอะไรวะ บอยนามสกุลอะไรวะเฮ้ย
บอยขึ้นขายอย่างเคยขึ้นเปล่า
ขึ้นแล้วขายอย่างเนี่ย
ขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้ โอ้โห
โอ้ยตกใจสวยมาก
แม่ ชอบป่ะ
ชอบเฮ้ยสายอะไรวะเนี่ยมันไปตกกางเกงในกูแล้วเนี่ย
ไม่อย่าเข้าไปในร่องตูดก็พอแม่ไม่อ่ะ
ไม่เหม็นมึงจะมาบ่นนะเว้ย
อะไรอะไม่ยายส่งร่องตูด
เนี่ย แม่มึงดูไม่เนี่ยอยู่ที่ตูด เฮ้ยกางเกงในเป้าขาดป่ะ
เอาไว้ตรงนั้น
เฮ้ย ไอ้บอยจะมาอีกแล้วเหรอวะกูยังไม่หายเหนื่อยเลยนะเนี่ยมาอีกแล้ว
แล้วพอพี่บอยจะมาทำไงก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ สองคนมาด้วยกันหรือเปล่าลูก
มาหลอกกินข้าวฟรี
ฮะ
มาขอกินข้าวฟรี
ขอกินข้าวฟรี
โอเคลูกเพราะว่าเห็นมาต่างถิ่นมากับทีมงานใช่ไหม
เปล่าไม่ได้มาด้วยกัน
เอาแล้วมาทำไม
ใครก็ไม่รู้
ทีมงานพี่บอย
ใครก็ไม่รู้ อ้าวไม่ใช่ญาติแม่เหรอ
ไม่ใช่
เสียงดังอะไรกัน
ไม่ใช่ญาติแม่เหรอ
ไม่ใช่เอาใครไว้บอยไม่ได้มาด้วย
หนูมาแค่นี้ของหนูที่3 คนไม่แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ก็จะไปรู้ไหมล่ะ
เอาหนูก็นึกว่าหลานแม่
ไม่ใช่หรอก
แม่ไม่รู้ว่าใคร
แม่
ก็ไม่รู้ว่าใครมานึกว่าทีมงานมึงมา ตายแล้วบอยมึงเอาใครมา
แล้วเขามาแม่ให้ข้าวเขากินไหมล่ะ
เอ้าถ้ามาก็ต้องให้กินสิเพราะว่าที่นี่ไม่มีขาย มึงมายังไงวะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เคลียร์จริง
2 3 4 5กูงงเต็กเลยเนี่ยบอยตั้งใจเต็มที่ให้กับบอย
อาทิตย์หน้าพี่บอยขอมาอีกแม่
เฮ้ยมึงหยุดมั่งอะไรวะ บอย มึงหยุดมั่งเถอะ มึงอย่ามาบ่อย
ไม่คิดถึงกันเหรอคะ
ไม่มันมาบ่อยๆกูก็เหนื่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีอะไรกินบ้าง น้ำพริกได้กินเนี่ย
พูดสิพูด
มีอะไรกินบ้าง
นี่พาของขวัญมาให้นะ
กูพูดไม่ออกเลย กูไม่รู้จะพูดเฮียอะไรแล้วเนี่ย กูพูดไม่ออกเลยเจ็บหาย ไอ้เฮียอยู่ๆมา ไอ้จ้ามึงอยู่ๆมึงมายังไงเนี่ยไอ้เฮียกูตกใจหมดเลย
คราวหน้าคือให้พี่บอยมากับพี่จ้าหรือว่ายังไง
ให้จ้ามาคนเดียวก็ได้นะ
มึงกับกูตกกระป๋องแล้วอาร์ต
เอาอย่างนี้ดีกว่าจ้ากูจะตีตัวฮะออกห่างจากไอ้พวกนี้
ยังไง
มึงไปร้องเพลงที่หนังเอากูไปเต้นเลย
แล้วแล้วยังไง
โอ้ย กูโยกดีมาก โยกแจ๋วอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
มาแล้วแม่มาแล้ว
ที่เขาไม่ได้
อ๋อ
เรื่องมันร้อน ร้อนร้อน
คันหู
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในข้างในข้างในอะไรแม่
คันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วเวลาคันแม่ทำไงหายคัน
กูก็บีบไป
3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ ผมเนี่ยคนรู้สวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้
ที่แม่รัก เขาเป็นเด็กกตัญญู
ไอ้ตุ๊กร้องไห้ทำไม
แม่รักจริงๆลูกแม่รักจริง
แม่เหมือนกันครับขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ฝาก
แม่ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ
จับหนูจับมือหนูก็บอกโอเค
แม่รับแม่ต้องรับ
แม่น่ารักสิคะ
ไม่เอาว่ากูกลัวหนามทิ่มกู
โอ้
อยากกินอะไรบอกเดี๋ยววันหลังให้ยายส่ง
เดี๋ยววันหลังไปหา
ไปหานะลูกนะบอกบอย
ครับเดี๋ยววันหลังไปหานะบอกเดี๋ยวไปกับพี่บอย
บอกบอย แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกๆหยุด
บอกบอย
เดี๋ยวให้ลูกๆไอ้เหี้ยไม่ฟังกู ถามเรื่องสตังค์มึงไม่ต้องถามแม่หรอกเพราะว่าบางทีลูกก็ให้มั่งไม่ให้มั่ง ก็ไม่เยอะตามคลิปร้อย เมลอนเมลอน
ตีนี่พอเป็นแดนเซอร์ได้ไหม
โอ้โหไปเป็นหัวหน้าแดนเซอร์เลย
เห็นไหม เอาทำว่า
อ้าว แม่สวยกว่าในกล้องอีกจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าด่าหนูหน่อยบอกแม่ด่าหนูหน่อย
ให้ด่ามึงให้แม่ด่าทำเหี้ยอะไรมาดีๆเนี่ย ไอ้เหี้ยมาโดนให้ด่า แต่เกิดก็มีแบบว่า โฆษณาอะไรอย่าไปกดทิ้งนะลูก ดูไปยาวๆ
ขายของให้กูอีก
ประตูไหน
เข้าประตูโน้นโยม ก็หลวงพ่อก็หลวงพี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเข้าประตูไหนเขาบอกเขาบ้างด่า
ไอ้อย่างเงี้ยมันเผาไม่ได้จ้ะ
มันผิดศีลนะเขาบ้าง
ด่าไม่ผิดศีล
หลวงพี่ผิดศีลไม่ด่า
ไม่ผิดถ้าหลวงพี่พูดนะโดน
โอ้ย
พี่ไม่ทำแล้วครัวบ้านแม่ พี่จะไปทำครัวบ้านพ่อ ครัวบ้านแม่ยกให้พี่บอยแล้ว
ให้พี่บอยทำ
ไปกันเลย
ไปกันเลยเหรอ
ไปเลย
ก็แล้วแต่เนาะ
ไม่แคร์
แม่
ผู้ชายเนี่ยลูกเขามาอยู่กับแม่20 กว่าปี แม่ก็รักเขาเป็นลูกเพราะเขาจะอยู่กับแม่ตลอด
ไม่ต้องเถียงกูแล้วนะ
ห้ามไปสิว่ามึงไม่รู้จริงไม่เชื่อบอยมึงเชื่อกูเนี่ย แน่นอน
เมลอน ร่อนเก่งป่ะล่ะ
เมลอนแล้วมันร่อนเลย
โอ้ร่อนเก่งอีกอ่ะซื้อเมลอนมาฝาก
ขอบคุณมากๆ
คุณแม่เล่าสิครับผลไม้ตำนานของผลไม้สี่กล่องนี้
โอ้โหจริงๆแล้วจะบอกก็ละบอยแล้วว่าอย่าซื้อเยอะลูกไอ้บอยต้องใส่มันแก่ แล้วเป็นไงผลสุดท้าย คนแก่เป็นเจ้าของร้านคนแก่เป็นเจ้าของร้านคนแก่เป็นเจ้าของร้าน กูอยากจะขำหัวเราะมากเลย
ร้อน ร้อนน่าภูมิใจในตัวผม
แต่กูบอกได้เลย
ทำไม
เมื่อลูกหวังดีกูจะเลี้ยงหมา
ผมก็ของอร่อยไหม
คือเน้นของสด
ขึ้นเครื่องแล้วนะบอยเดี๋ยวเจอกันลูกขึ้นเครื่องครั้งแรกตื่นเต้นมากทั้งเยี่ยวทั้งเยี่ยวไม่ได้หยุด
เขาบอกชั่งน้ำหนักหน่อยค่ะ
มีกระเป๋าด้วยอ่ะก็ต้องขึ้นด้วยกับกระเป๋าด้วย อันนี้ก็บอกว่าไม่ใช่แม่แต่กระเป๋า ก็นึกว่าคนด้วยดิ
นี่รักผัวมาก
รักผัวผัวรักเมียป่ะ ตอบหน่อยสิ
กลิ่นมันยังไงคะแม่
ฮะก็กลิ่นปลาร้านี่แน่ มันเป็นปลาร้ามันจะไปกินกะปิได้ไง สาวขอนแก่นน้องไม่เคยมีแฟนแล้วอีแดนอีสานใช่ไหมว่ากูร้องไม่เป็นว่ะ
อันนี้ตัวอะไร
อันไหนว่าไม่กี่เมาส์ไม่กี่เมาส์ โดราเอมอน
โอ้โห กูงงเลยบอกให้เห็นไหมบอกมาที่เมาส์ รักผัวมากรักผัวที่สุด
ขอบคุณทุกคนเลยนะลูกนะที่ติดตามนะลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกทุกคน